Hi, Jade.
Hey, Peter.
Patrice. Go get him.
Hi, everyone. This is unbelievable.
ไม่บ่อยนักที่หลายๆคนจะจดจำชื่อของนักพัฒนาเกมกันได้เป็นกรณีพิเศษ หลายคนถูกจดจำด้วยเรื่องดีๆ แต่บางคนก็ถูกจำด้วยเรื่องแย่ๆ แต่สำหรับกรณีของคุณ Jade Raymond นักพัฒนาเกมชาวแคนาดา ที่เคยเป็นที่รักของหลายๆคนจากการดูแลทั้งสองภาคแรกของ Assassin's Creed ให้ออกมาประสบความสำเร็จในฐานะเกมหน้าใหม่ได้ ปัจจุบันเรากลับนึกหน้าเธอร่วมกับผลงานดีๆ แทบไม่ออกเลย เพราะหลังจากแจ้งเกิดกับ Ubisoft เธอก็ลาออก ไปอยู่กับ EA ที่เหมือนจะดีแต่ก็ลาออก ไปอยู่กับ Google ก็แพแตกจนต้องลาออก และล่าสุดมาก่อตั้งสตูดิโอของตัวเองกับ Sony แต่สุดท้ายก็ลาออก ซึ่งเธออาจจะไม่ได้อยู่ในสถานะเดียวกับบางคนที่ลาออกไม่ได้ เพราะ
ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
แต่วันนี้เราจะมามองย้อนกลับไปว่า ที่ผ่านมาคุณเจดเธอผ่านอะไรมาบ้าง พร้อมกับพยายามทำความเข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไรได้บ้างถึงทำให้เธอแทบไม่มีผลงานใหม่เลยนับตั้งแต่ออกมาจาก Ubisoft กันใน สารานุเกม ตอน Jade Raymond วาทยากรกับบทเพลงที่บรรเลงไม่เคยจบ
It was obvious to me that one day games would take place in fully immersive worlds.
หลังเรียนจบมหาวิทยาลัยในปี 1998 Jade Raymond ก็เริ่มงานแรกกับ Sony ในตำแหน่งโปรแกรมเมอร์ที่มีส่วนร่วมกับการสร้างแผนกเกมออนไลน์ของบริษัท ก่อนจะย้ายไปเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับ The Sims Online ที่ EA จนในปี 2004 เธอก็ย้ายมาทำงานกับ Ubisoft Montreal ในประเทศแคนาดา ที่เป็นหนึ่งในทีมพัฒนาหลักของ Ubisoft และด้วยความสามารถด้านการจัดการทีมพัฒนา เธอจึงได้รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ของ Assassin's Creed ภาคแรก และมีส่วนสำคัญกับความสำเร็จของตัวเกม ทำให้ชื่อของเธอเริ่มโด่งดังทั้งในองค์กรและในวงการ
So if you haven't heard about Assassin's Creed, it's the brand new franchise being developed by the Ubisoft Montreal studio, and the ambition is really to redefine gameplay for the next generation of consoles.
ตั้งแต่ช่วงปลายยุค 2000 จนถึงกลางยุค 2010 Jade Raymond ได้รับหน้าที่ดูแลการสร้างเกมต่างๆของ Ubisoft มากมาย อย่างเช่น Assassin's Creed 2 Watch Dogs Far Cry 4 รวมถึงภาคล่าสุดของซีรีส์ Splinter Cell ที่ Ubisoft วางใจก่อตั้ง Ubisoft Toronto พร้อมกับให้เธอขึ้นเป็นหัวเรือใหญ่ แต่ถึงแม้ภาค Blacklist จะได้รับเสียงตอบรับที่ดีทั้งจากสื่อและผู้เล่น แต่ยอดขายของมันกลับไม่เป็นไปตามเป้าที่พ่อใหญ่อีฟส์กิโมเจ้าของบริษัทหวัง ภาคต่อของ Splinter Cell ที่ทีมงานโทรอนโตของคุณเจดเคยวางคอนเซปต์ไว้ จึงไม่ได้รับไฟเขียวให้สร้างต่อจนต้องพับโปรเจกต์ไป และนั่นก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เธออยากลาออกจาก Ubisoft เพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆแทน พอรู้ว่า Jade Raymond ลาออกจาก Ubisoft อีกค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง EA ก็รีบไปเจรจาเพื่อคว้าตัวเธอกลับมาร่วมงานด้วยการก่อตั้ง Motive Studio ให้เธอคุมโดยเฉพาะ และผลงานแรกของทีมงานนี้ก็คือการพัฒนาโหมดเนื้อเรื่องให้กับ Star Wars Battlefront 2 จนเป็นหนึ่งในจุดที่ได้รับคำชื่นชมเป็นส่วนใหญ่ท่ามกลางเสียงก่นด่าของผู้เล่นที่วิจารณ์ด้าน multiplayer และโมเดลการหิวเงิน การหาเงินของ EA ที่ไม่ค่อยจะเป็นธรรมกับผู้เล่นที่ไม่อยากจะจ่ายเพิ่ม เพราะก็จ่ายเต็มให้กับ Battlefront 2 ในราคาเกมพรีเมียมกันไปแล้ว และก็ต้องบอกว่าการเลือกมาทำงานให้กับ EA ในตอนนั้น มันอาจไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะส่งผลดีต่อเส้นทางในวงการของคุณเจดสักเท่าไหร่ เพราะหลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในปัญหาของบริษัทไปเสียอย่างนั้น
Hope the landing wasn't too rough.
Been through worse.
แม้ว่า EA จะเคยเป็นหนึ่งในบริษัทเกมรายใหญ่ที่ขยันออกเกมใหม่มาตอบโจทย์ผู้เล่นหลาย ๆ แนวในช่วงต้นยุค PlayStation 3 และ Xbox 360 หลาย ๆ IP ชื่อดังของบริษัทในเวลาต่อมาก็เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น ไม่ว่าจะเป็น Dragon Age Mass Effect Dead Space Mirror's Edge และอีกหลาย ๆ เกม แต่หลังจากพวกเขาค้นพบบ่อเงินบ่อทองอย่างโหมด Ultimate Team ใน FIFA แนวทางในการบริหารของ EA ก็เริ่มเปลี่ยนไป เหล่าผู้บริหารที่มีความสำเร็จของ Ultimate Team เป็นเครื่องพิสูจน์ เริ่มมีอำนาจในการกำหนดทิศทางของทีมพัฒนากันมากขึ้น นักสร้างเกมคนสำคัญที่อยู่กับบริษัทมาเป็นเวลานาน เริ่มถูกมองว่าเป็นพวกเรื่องมากจากความต้องการสร้างเกมในแบบที่พวกเขาชอบหรือถนัดทำให้เราเห็นว่าในช่วงปลายยุค 2010 หลาย ๆ เกมของ EA มักจะมีระบบ Microtransaction หรือช่องทางให้ผู้เล่นได้จ่ายเงินเพื่อซื้ออะไรบางอย่างในเกมได้มากขึ้น มีพนักงานชื่อดังภายใต้สังกัด EA เริ่มลาออกกันมากขึ้น ตั้งแต่คุณแพทริก ซูเดลุนที่อยู่กับ DICE มาตั้งแต่ก่อน Battlefield 1942 จะเกิด หลาย ๆ คนสำคัญของ BioWare ที่ทำให้บริษัทถูกยกให้เป็นมือหนึ่งในด้านการสร้างเกม RPG ตลอดจนคุณเอมี่เฮนิก อดีตผู้เขียนและผู้กำกับ Uncharted ทั้ง 3 ภาคแรก ที่ออกจาก Sony มาอยู่กับ EA เพื่อหวังจะสร้างเกม Star Wars แบบเล่นคนเดียวเน้นเนื้อเรื่อง และแน่นอนคุณ Jade Raymond ก็ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในคนที่เรื่องมากในสายตาผู้ใหญ่ จนต้องลาออกตามไปด้วยอีกคน โดยที่ไม่ได้ออกเกมใหม่ของตัวเองอย่างเต็มตัว และผลของการสมองไหลจาก EA ในตอนนั้นก็ทำให้เราได้พบกับผลงานอย่างเช่น Mass Effect Andromeda Anthem Battlefield 2042 และ Dragon Age The Veilguard
These are the times in which legends are born or slain.
พอเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการในด้านการจัดการทีมพัฒนา Jade Raymond ก็ว่างงานได้ไม่นาน เพราะหลังจากโบกมือลา EA ไปเมื่อปลายปี 2018 ช่วงต้นปี 2019 เธอก็ถูกชักชวนให้มาสร้างอนาคตใหม่ของวงการเกมที่ Google ในฐานะรองประธานบริษัท และหัวหน้าฝ่ายพัฒนาเกมของโปรเจกต์ Stadia ที่หน้าที่ของเธอคือการจัดการทีมพัฒนาในเครือ Google ให้สร้างเกมทั้งฟอร์มเล็กและฟอร์มใหญ่ให้กับ Stadia แพลตฟอร์มสตรีมเกมแห่งอนาคตที่หากจะให้พูดถึงสาเหตุของความล้มเหลวอย่างละเอียด มันก็อาจจะกลายเป็นสารานุเกมตอนเต็มๆได้อีกหนึ่งตอน แต่สิ่งที่เราพูดได้ในตอนนี้ก็คือ จะบอกว่ามันมีส่วนจากความผิดของคุณเจดก็คงไม่ถูก เพราะหลักๆแล้วแม้ Google จะมีวิสัยทัศน์ที่ดี แต่แนวทางในการเข้าหาผู้บริโภคของพวกเขานั้น มันไม่ตอบโจทย์ใครเลย ไม่ว่าจะ Hardcore Gamer หรือ Casual Gamer หนำซ้ำพวกเขายังไม่เชื่อมั่นกับ Stadia มากพอที่จะอดทนกับการเริ่มต้นที่ไม่ราบรื่น Stadia จึงกลายเป็นอีกหนึ่งผลผลิตของ Google ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปในที่สุด ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากการควบคุมของคุณเจดที่แม้ทีมงานของเธอจะพร้อมพัฒนาเกมที่น่าสนใจให้แพลตฟอร์ม แต่ถ้าเจ้าของบริษัทถอดใจไปแล้ว ต่อให้มี 10 เจดก็พา Stadia กลับมาไม่ได้ กลายเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เธอไม่มีผลงานเป็นของตัวเองออกมาให้สาธารณะได้เห็น
And Stadia will be a driving force defining the future of games and entertainment. Thank you.
หลังจากนั้นไม่นาน Jade Raymond ก็ก่อตั้ง Haven Studios เพื่อกลับมาอยู่ใต้ชายคาของ Sony แต่ก็เป็นอีกครั้งที่เธอเข้ามาผิดที่ผิดเวลา เพราะแม้ Sony จะเคยมีจุดแข็งอยู่ที่การสร้างเกม Single Player คุณภาพสูง เพื่อเป็น Exclusive ให้กับเครื่องตระกูล PlayStation แต่ภายใต้การบริหารของคุณจิมไรอันในเวลานั้น เป้าหมายของ Sony คือการเอาเกมไปลง PC เพื่อเค้นรายได้ และมีนโยบายให้แทบทุกทีมในเครือต้องสร้างเกม Live Service ที่รวมในตอนนั้นมีเป็น 10 เกม ซึ่ง Haven Studios ของคุณเจดก็ต้องเดินตามวิสัยทัศน์นี้ วิสัยทัศน์ที่เห็นว่า Live Service ที่ประสบความสำเร็จมันจะทำเงินได้อย่างมหาศาล และสร้างความมั่นคงให้กับบริษัท แต่บรรดาผู้บริหารของบางองค์กรอาจไม่ได้คำนึงว่า การสั่งทีมงานของตัวเองให้ทำในสิ่งที่พวกเขาไม่ถนัด เพียงเพราะเห็นว่ามีคนอื่นที่ทำแล้วมันได้ผล มันก็ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าทุกคนบนเส้นทางนี้จะไปถึงเส้นชัยได้ และคนที่ล้มลงไประหว่างทางจะก่อให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีลำพังแค่การสร้างเกมที่ดีก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆอยู่แล้ว แต่การจะสร้างเกม Live Service ที่ดี และรักษาฐานผู้เล่น พร้อมกับทำเงินอย่างต่อเนื่องได้ ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ และเมื่อฟังจากรายงานที่บอกว่า Fair Games ของ Haven Studios มีผลตอบรับภายในองค์กรที่ไม่ดีเท่าที่ควร มันก็เหมือนกับจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าเกมนี้ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่คุณ Jade Raymond ในฐานะวาทยากรไม่ได้อยู่บรรเลงมันจนจบ และทั้งหมดนี้ก็คือสารานุเกมของเราในวันนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กันคนละที หรือกด subscribe กันไว้ก็ได้สำหรับใครที่เพิ่งคลิกเข้ามา พวกเราคือ Online Station สถานีปลายทางสำหรับทุกคนที่ชอบเกม การ์ตูน และของเล่นทุกรูปแบบ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Thank you.
Did you like it?